สวัสดีครับ ผมนัท AUDIOCITY ครับสำหรับคลิปนี้ครับผมก็จะมาสอนวิธีการเข้าไปเชื่อมต่อกับตัวเครื่อง Soundcraft Ui Series นะครับก็อย่างที่เราทราบกันดีคือเขา built in Wi-Fi มาให้เรา เพื่อที่จะให้เราเนี่ยใช้อุปกรณ์เข้าไปควบคุมตัวเครื่องเขาได้นะครับโดยเราจะสามารถควบคุมผ่านอุปกรณ์อะไรก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Computer Smartphone iPad ได้เหมือนกันนะครับแต่วิธีการเชื่อมต่อไปที่ตัวเครื่องเขาเนี่ยมันจะมีอยู่ สาม วิธีหลักๆ ก็วันนี้ครับผมจะมาอธิบายทั้ง สาม วิธีให้ได้รับชมกันครับเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ สำหรับวิธีแรกครับเป็นวิธีการเชื่อมต่อแบบ Hotspot นะครับก็คือการที่เราเนี่ยนำอุปกรณ์นะครับมาเชื่อมต่อ Wi-Fi โดยตรงกับตัวเขาเลยนะครับก็วันนี้ครับผมเอา iPad มาสาธิตนะครับผมก็จะสาธิตในนี้ดูนะครับอันดับแรกครับเราไปที่การตั้งค่า Wi-Fi ในอุปกรณ์ของเรานะครับพอเรามาอยู่ในหน้านี้นะครับเราก็จะเห็นว่ามีชื่อ Soundcraft Ui สิบหก อยู่ตรงนี้นะครับก็เหมือนเราทำการใช้ Wi-Fi ปกติเลยครับกดเข้าไปเลยครับกดเข้าไปที่ชื่อเขาเลยนะครับ อ่าพอเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราเข้ามาที่ Browser ได้เลยแล้วพิมพ์ ไอ พี ของตัวเครื่องเขาเข้าไปครับโดย ไอ พี ของตัว Ui สิบหก เนี่ยจะเป็น สิบจุดสิบจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับพอเราป้อนเข้ามาครับเราก็จะขึ้นมาหน้านี้เลยนะครับเขาก็จะให้เราเลือกเป็นอุปกรณ์นะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับระหว่างเป็น Smartphone มือถือจอเล็กหรือว่าเป็น Tablet ที่เป็นจอใหญ่นะครับผมใช้เป็น Tablet อยู่ผมก็จะเลือกไปที่จอใหญ่นะครับ นี่ครับวิธีแรกง่ายๆนะครับที่เข้ามาคือวิธี Hotspot นะครับ สำหรับวิธีที่สองครับเป็นวิธีที่เรียกว่า Wi-Fi ครับคือวิธีนี้นะครับจะเป็นการต่อแบบไร้สายทั้งหมดเลยครับโดยเราต้องมี Router ก่อนผมก็เอา Router มาแล้วนะครับจะเป็นตัวนี้นะครับคราวนี้ครับเราก็เข้าเข้ามาใช้งานแบบวิธีแรกเลยครับแล้วก็ไปที่ตั้งค่านะครับปุ่มตั้งค่าเขาจะเป็นรูปเฟืองตรงนี้นะครับกดเข้าไปนะครับมาที่ Network ครับเราก็จะเห็นหน้านี้ขึ้นมานะครับเราไปที่ปุ่ม Config เลยครับแล้วเขาก็จะให้เราพิมพ์ชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านนะครับเพื่อเข้าสู่ระบบของ ไอ พี นี้นะครับคือตัวเครื่องเขาตั้งมาแล้วนะครับก็คือเป็นแอดมินนะครับทั้งชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านนะครับอันนี้เราสามารถไปเปลี่ยนได้ทีหลังนะครับเมื่อเราใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดเข้าสู่ระบบเขาก็จะเด้งหน้านี้มาเลยครับให้เราตั้ง password ใหม่เราก็สามารถพิมพ์ password ใหม่ที่เราต้องการแล้วก็กด save update ได้เลยนะครับคือวิธีนี้ครับจะเป็นการเชื่อมต่อแบบไร้สายทั้งหมดเลยคือผมจะให้ตัวเครื่อง UI เนี่ยไปเชื่อมต่อกับ Router ที่มีอยู่นะครับแบบไร้สายแล้วก็นำอุปกรณ์เข้าไปที่ Router เพื่อทำการควบคุมแบบไร้สายทั้งหมดเลยนะครับเราต้องมาตั้งค่าตรง Wi-Fi configuration ตรงนี้นะครับพอเราเข้ามาแล้วเรากดปุ่ม enable นะครับเขาก็จะขึ้นมาครับให้เราใส่ เอส เอส ไอ ดี แล้วก็ password ของ Router นะครับโดยเราต้องใส่ชื่อ เอส เอส ไอ ดี หรือชื่อ Router ของเราเนี่ยให้ตรงกันทุกตัวอักษรเลยห้ามผิดเพี้ยนเลยนะครับคือตัวเล็กก็ต้องพิมพ์ตัวเล็กมีตัวใหญ่ก็ต้องพิมพ์ตัวใหญ่นะครับห้ามผิดเลยครับอันนี้ผมก็จะสาธิตโดยใช้ Router ตัวนี้นะครับโดย Router ตัวนี้ครับจะชื่อว่า Showroom Terminal นะครับ แล้วก็ใส่ password ของ Router เข้าไปนะครับ พอใส่เรียบร้อยครับ บรรทัดถัดไปนะครับ จะเขียนว่า address ผมแนะนำให้เลือกเป็น manual นะครับ พอเลือกเป็น manual เนี่ย จะมีเลขขึ้นมาเป็นเลข ไอ พี นะครับ มาถึงตรงนี้ครับ ผมแนะนำนะครับ ให้ใส่ ไอ พี ของตัว Router เข้าไปที่บรรทัดสุดท้ายครับ ที่เขียนว่า gateway นะครับ คือเราก็ต้องรู้ว่า Router เรา ไอ พี อะไรนะครับ คือใครจำไม่ได้เนี่ย เราก็ไปดูที่ตัวเครื่องของ Router ก็ได้ หรือว่าไปดูในคู่มือการใช้งานของเขาก็ได้นะครับ จะมีบอกอยู่นะครับสำหรับ ไอ พี Router ตัวนี้นะครับ จะเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดหนึ่ง ครับ อันนี้คือ ไอ พี ของตัว Router นะครับ แล้วเราก็มากำหนดตัว ไอ พี ที่ช่องแรกนะครับ ให้อยู่ในวงแลนเดียวกัน อยู่วงแลนเดียวกันยังไงนะครับ ก็คือเลข สาม สาม หลักข้างหน้าเนี่ยที่เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์ อันนี้คือต้องเหมือนกันนะครับ ต้องเหมือนกับตัว Router และเลขสุดท้ายเนี่ยเราจะใส่อะไรก็ได้ เพื่อที่จะใช้เป็น ไอ พี เข้าไป control เขานะครับ ผมอาจจะตั้งเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดหนึ่งหก อ่าแล้วเราก็จำเลขนี้ไว้นะครับ พอใส่เสร็จหมดแล้วกด Save Update พอเรากด Save Update แล้ว เราก็ปิดเครื่องนะครับ รอสักประมาณ ห้า วินะครับ แล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่นะครับอ่าเดี๋ยวลองดูครับว่าจะใช้ได้ไหมนะครับ โดยผมจะนำ iPad นะครับ ไปเชื่อมต่อเข้ากับ Router ตัวนี้นะครับ เพื่อทำการควบคุม ผมก็จะไปจับคู่กับ Router ตัวนี้นะครับ ที่ชื่อว่า Showroom Terminal นะครับ พอเราจับคู่กับ Router เสร็จแล้วนะครับ เราลองเข้าไปที่ Browser ดู แล้วเราก็พิมพ์ ไอ พี ที่เราตั้งค่าไว้เมื่อกี้นะครับ โดยเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดหนึ่งหก นะครับ แล้วก็กดนี่ครับใช้ได้จริงๆครับ อันนี้ก็คือวิธีที่สองนะครับ ต่อไปเป็นวิธีที่ สาม เป็นวิธีสุดท้ายนะครับ จะเป็นการเชื่อมต่อแบบ LAN นะครับ ก็คือใช้สาย LAN เนี่ยเสียบเข้าที่ตัว Router นะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับ ไปเสียบเข้าที่ตัวของ Soundcraft Ui นะครับ พอเรานำสาย LAN มาต่อกันแล้วนะครับ เราก็ไปตั้งค่าให้เขาก่อนนะครับ ก็เข้าไปที่การตั้งค่านะครับ แล้วไปที่ Network นะครับ กด Config ใส่ชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านเข้าไปนะครับ แล้วเราก็ไปที่ LAN Configuration นะครับ เพื่อทำการตั้งค่าการเชื่อมต่อแบบ LAN นะครับ อันนี้เหมือนกันครับ ก็จะมีให้เรากด Enable นะครับ แล้วก็ Address เนี่ยเลือกเป็น Manual นะครับ อ่า แล้วคราวนี้ผมก็จะมาตั้งค่า Gateway นะครับ เหมือนเดิมเป็น ไอ พี ของตัว Router ก่อนนะครับ ก็จะเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดหนึ่ง ครับ แล้วเราก็มาตั้ง ไอ พี address นะครับ ตรงนี้นะครับให้อยู่ในวงแลนเดียวกันนะครับ เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์ อันนี้ก็จะตั้งเป็นอีกเลขหนึ่งนะครับ จุดสองห้า ครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ กด Save Update ครับ พอเขา save แล้วนะครับ เราก็ปิดเครื่องแล้วก็เปิดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ พอไปเปิดเครื่องแล้วครับ ก็เชื่อมต่อกับ Router ตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็ลองเข้า ไอ พี ที่เราตั้งไว้นะครับ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดสองห้า นี่ครับ เรียบร้อยครับ ก็กดเข้าไปใช้งานได้เลยครับ ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับการตั้งค่าการเชื่อมต่อกับ Soundcraft Ui Series นะครับก็เป็น สาม วิธีง่ายๆนะครับที่มาแนะนำกันนะครับ ก็ใครที่มีข้อสงสัยหรือว่าอยากจะสั่งซื้อตัวนี้ครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างหน้าจอตอนนี้นะครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็ถ้าอยากอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ เกี่ยวกับสินค้าต่างๆนะครับ สามารถเข้ามาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท audiocity ดอท co ดอท ที เอช ครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ชอบคลิปนี้แล้วก็ถูกใจคลิปนี้ครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ ใครอยากดูอะไรเพิ่มเติมครับ ก็สามารถคอมเมนต์ที่ด้านล่างใต้คลิปได้เลยครับสำหรับวันนี้ครับผมต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ